สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ยุ่งแล้ว พี่เต้ต้องคิดหน่อย สิระไม่ธรรมดา มีคดีกว่า 20 คดียังกล้าไฝว้อยู่ไหม พี่เต้ต้องคิดหน่อยหรือเปล่า สิระ เจนจาคะไม่ธรรมดา พบว่ามีคดีกว่า 20 คดี ตั้งแต่เช็คติดสปริง-หมิ่นประมาท ทำร้ายร่างกาย ฉ้อโกง ศึกน้ำลายระหว่างสสผู้ทรงเกียรติ หยามศักดิ์ศรีสสด้วยกัน จนเต้มงคลกิตติ์สุขสินธารานนท์ หัวหน้าพรรคไทยศรีวิไลย์ อดรนทนไม่ไหวต่อการกระทำของสิระ เจนจาคะ สสพรรคพลังประชารัฐ และประธานคณะกรรมาธิการการกฎหมาย การยุติธรรม และสิทธิมนุษยชนสภาผู้แทนราษฎร บุกประชิดตัวทวงถามต่อหน้า แต่อีกฝ่ายนอกจากแจ้งความว่าถูกเต้ข่มขู่แล้ว ยังตะโกนโหวกเวกร้องหารปภ.และตำรวจให้ช่วยปกป้อง ใครที่ได้ดูคลิปที่กลายเป็นไวรัลคลิปนี้ ก็จะรู้สึกว่าสิระซึ่งเจ้าตัวย้ำเป็นคนสุภาพ พูดจาดี ทำไมกลับมาโดนคุกคามแบบนี้ เรื่องพันนี้เช็คประวัติกันดูจริงๆก็คงจะรู้ละว่า ระหว่างเต้กับสิระ ใครที่ดราม่า ที่แน่ๆสังคมมองภาพของสิระกับบุคลิกชวนทะเลาะท้าชน มากกว่าถือเป็นตัวจี๊ดที่พลังประชารัฐด้วยกันยังส่ายหัว ด้วยวีรกรรมที่ผ่านๆมา ย่อมยืนยันตัวตนของสิระได้เป็นอย่างดี เรียกได้ว่ากว่าจะมาถึงจุดนี้ สิระมีคดีมากมาย เท่าที่มีคนรวบรวมไว้ คดีความที่มีชื่อของสิระเป็นผู้กระทำผิด และเข้าไปเกี่ยวข้อง พบว่ามีคดีเกิดขึ้นในหลายท้องที่ รวมแล้วกว่า 20 คดี ตั้งแต่เช็คเด้ง ทำร้ายร่างกาย หมิ่นประมาท ฉ้อโกง แม้แต่คดีขับรถประมาทก็มี ว่ากันว่าบางคดี สิระเคยถูกพิพากษาจำคุก และควบคุมตัวอยู่ในเรือนจำด้วย เช่น คดีออกเช็คโดยไม่มีเงินในบัญชี ศาลแขวงพระนครใต้ ปทุมวัน พิพากษาจำคุก 5 เดือน และคดีร่วมกันฉ้อโกงทรัพย์ ศาลแขวงปทุมวัน ถูกคุมขังระหว่างพิจารณา และถูกคุมขังตามคำพิพากษาลองมาไล่เรียงดูในพื้นที่สน.ลุมพินี มีอยู่ 8 คดี เป็นคดีอาญาข้อหาออกเช็คโดยไม่มีเงินในบัญชี 4 คดี เช็คเด้งโดยผู้ถูกกล่าวหา คือกรมสรรพากร 1 คดี ส่วนอีก 3 คดี เป็นข้อหาฉ้อโกง ปลอม และใช้เอกสารปลอม คดีเหล่านี้บางคดีสิระก็หลบหนี แต่ถูกจับภายหลัง และถูกพิพากษาจำคุกในเวลาต่อมาคดีอื่นๆพนักงานสอบสวนสั่งฟ้อง ถูกอายัดตัวเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร ที่ท้องที่สน.บางขุนนนท์สิระถูกกล่าวหากว่า 12 คดี ส่วนใหญ่เป็นคดีที่เพิ่งเกิดขึ้นในปีนี้ หนักไปทางข้อหาหมิ่นประมาท เช่น คดีอาญาที่ 47/2563 ลงวันที่ 27 มกราคม 2563 ข้อหาหมิ่นประมาทโดยการโฆษณา คดีอาญาที่ 74/2563 ลงวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2563 ข้อหาหมิ่นประมาทโดยการโฆษณา โดย 11 คดีเป็นคดีของปีนี้ และ 1 คดีเป็นคดีเก่าในท้องที่นี้เมื่อปี 56 ตามข้อมูลว่าเป็นคดีทำร้ายร่างกาย ส่วนท้องที่อื่นสน.คลองวานโดนข้อหาขับรถประมาททรัพย์สินเสียหายสน.แก๊งสามนางคือคดีฉ้อโกงประชาชนโดยอัยการสั่งไม่ฟ้องที่สน.เมืองปทุมธานีมีคดีอาญาข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นเป็นเหตุให้เกิดอันตรายแก่กายและจิตใจ เช่นเดียวกับที่สน.สูงเม่นสิระถูกแจ้งความเป็นคดีอาญาที่ 322/2540 ข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บสาหัส นี่คือวีรกรรมและคดีของชลสิทธิ์หรือสิระ เจนจาคะที่วันนี้ต้องบอกว่าแค่บางส่วนเท่านั้น พี่เต้ได้รู้แบบนี้จะไฟสิระที่เจนจัดกว่าอาจต้องคิดหน่อยหรือเปล่างานนี้ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากผู้จัดการออนไลน์ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆจะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ดขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ